ครับมาดูเรื่องของผลกระทบของคนเลี้ยงหมูกันบ้างนะครับ มีบทวิเคราะห์จากศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับที่ระบุว่าสิ่งที่เกษตรกรจะต้องเจอนับจากนี้ก็คือราคาหมูหน้าฟาร์มอาจจะไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะครับ และที่สำคัญคือราคาอาหารสัตว์จะกลายเป็นต้นทุนเสี่ยงต่อภาคการเกษตรในปีนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะเกษตรกรหลายคนก็พยายามปรับตัวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นมุมของผู้บริโภคพอราคาหมูหน้าฟาร์มไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทเราก็จะคูณสองเข้าไปว่าเออปี
ครับ
ครับ
นี้เราอาจจะกินหมูในราคาที่ถูกลงนะคะแต่ว่าเกษตรกรก็คงจะต้องปรับตัวกันค่ะเมื่อวานเราคุยถึงผลกระทบของผู้เลี้ยงหมูหลังจากที่ราคาตกต่ำอย่างหนักบางคนต้องปรับตัวนะคะขณะเดียวกันค่ะบางส่วนบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงอาจจะต้องมีการเลิกเลี้ยงชั่วคราวค่ะ นางราตรีคงอยู่เกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะเขาเลี้ยงหมูเป็นอาชีพเสริมก็ไปดูฟาร์มเลี้ยงหมูของเขาเนี่ยค่ะจริงๆก็คือเป็นขนาดเล็กมีทั้งหมดห้าคอกตอนนี้ยอมรับเลยนะคะว่ากำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากปัญหาราคาหมูหน้าฟาร์มตกต่ำจากปกติถ้าไปคอกเขานะคะเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงเต็มพื้นที่เลยเจ็ดสิบตัวแต่ละคอกจุได้ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตัวแต่ว่าหลังๆ สี่ถึงห้า เดือนมานี้พื้นที่คอกของเขาเนี่ยว่างสามคอกนะคะเลี้ยงสองคอกเท่านั้นคอกละสิบเอ็ดตัวแล้วก็คอกละเก้าตัวเหลือประมาณยี่สิบตัวเพื่อลดความเสี่ยงกับการขาดทุนต้นทุนหลักก็คือราคาอาหารสัตว์ค่ะทุกเบอร์ราคาสูงขึ้นกระสอบละกว่าร้อยบาทจากเดิมที่เคยซื้อกระสอบละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทตอนนี้ต้องใช้เงินถึงเก้าร้อยบาทนะคะล่าสุดจับหมูขายครั้งหลังสุดสองคอกรวมยี่สิบห้าตัวขายหน้าฟาร์มกิโลกรัมละเจ็ดสิบสี่บาทเขาบอกว่าเขาขาดทุนไปหลายหมื่นบาทปกติเขาควรจะขายได้กิโลกรัมละ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบ บาทซึ่งถ้าหากว่าราคาตกต่ำต่อเนื่องมีความจำเป็นที่จะต้องหยุดเลี้ยงชั่วคราวค่ะอันนี้ปล่อยคอกว่างไว้แบบนี้เลยนะคะ
โอ้
ไม่ใช่แค่อาหารที่แพงนะคะคุณผู้ชมค่าไฟก็แพงขึ้นค่ะจากเดิมเขาบอกว่าเขาจ่ายเดือนละเจ็ดร้อยบาทตอนนี้จ่ายเดือนละประมาณ สองพัน กว่าบาทเพราะว่าต้องเปิดไฟทิ้งไว้ให้แสงสว่างแล้วก็ต้องใช้มอเตอร์สูบน้ำทำความสะอาดแล้วก็ต้องอาบน้ำให้กับหมูวันละสองครั้งนะคะเพราะสภาพอากาศร้อนจัดค่ะตอนนี้เขาเพิ่งซื้อลูกหมูมาเลี้ยงแล้วก็ปล่อยลงคอกได้เพียงเก้าตัวเลี้ยงได้เดือนเศษเดือนเดือนกว่าๆแล้วนะคะบอกว่าไม่กล้าซื้อมาเต็มคอกเพราะว่าอีกประมาณสามเดือนกว่าจะจับขายได้ก็ไม่รู้ว่าราคาจะตกต่ำไปอีกหรือเปล่าเขาก็เลยกลัวขาดทุนนะคะมีข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุนะคะว่าราคาหมูปรับตัวลดลงต่อเนื่องตั้งแต่มกราคมค่ะราคาหมูมีชีวิตหน้าฟาร์มเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมแต่ว่าเดือนเมษายนลดลงมาอยู่ที่ แปดสิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมและล่าสุดนะคะช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมราคาลดลงต่อเนื่องที่ แปดสิบสี่บาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนี่ถือเป็นโจทย์ใหญ่ของเกษตรกรที่เลี้ยงหมูนะคะที่จะต้องเผชิญในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ถือว่าต้นทุนการผลิตยังคงสูงขึ้นจากปีก่อนค่ะ โดยเฉพาะราคาพืชอาหารสัตว์ที่ขึ้นอยู่กับราคาในตลาดโลก ซึ่งราคาสินค้าโภคภัณฑ์เกษตรยังสูงจากความไม่แน่นอนของสงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อ รวมไปถึงต้นทุนพลังงานที่อยู่ในระดับสูงนะคะ นอกจากนี้ต้นทุนการจัดการฟาร์มที่เข้มงวดเพื่อป้องกันโรค เอ เอส เอฟ ก็ยังคงมีอยู่ แล้วก็สภาพอากาศร้อนในช่วงครึ่งหลังของปี จะเป็นปัจจัยเสี่ยงสูงต่อการเลี้ยงหมูค่ะ โดยเฉพาะเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรรายย่อยที่จะได้รับผลกระทบมากกว่าผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลเชิงวิเคราะห์ที่ทำให้เกษตรกรหลายคนบอกว่าต้องพยายามหาทางออก แล้วก็ปรับตัวรองรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆตาม cycle หรือว่าตามรอบของการเลี้ยงหมูอะค่ะ ช่วงเดือนมีนาคม เมษายน พฤษภาคม มันจะเป็นช่วงที่หมูเนี่ยมีราคาสูง เพราะว่ากว่าหมูจะโตเนี่ยค่อน
อืม ครับ
ครับ
ข้างที่จะใช้เวลานาน แล้วก็ถ้าเกิดอากาศร้อนๆเนี่ยค่ะหมูเขาก็จะโตช้า เพราะว่าเขากินอาหารได้น้อยแต่ตอนนี้
อ๋อ ครับ
อืม
สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชม สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดนั่นก็คือราคาอาหารสัตว์ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับ อืม
ครับ มันก็สวนทางกันนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าไปดูในต่างประเทศเนี่ยพูดถึง
ค่ะ
อ่า ธัญพืชหรือว่าสิ่งที่จะเอามาผลิตเป็นอาหารสัตว์ ไม่ใช่ว่าผลิตได้น้อยลง
ค่ะ
แต่ส่งออกไม่ได้นี่คือปัญหานะครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนยูเครนเอง ยูเครนผลิตได้เยอะนะครับ แต่ว่ายังมีของที่ตกค้างจากปีการผลิตก่อนๆเนี่ยเยอะมากบริเวณชายแดนที่จะส่งไปโปแลนด์
ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้ อี ยู เองก็กังวลเพราะว่าพอพวก อ่า ธัญพืชต่างๆเนี่ยเข้ามาจากยูเครนเยอะๆ มันไปกดราคาในประเทศทำให้ราคาตกต่ำลง พี่น้องเกษตรกรใน อี ยู เองก็ออกมาประท้วงเหมือนกันเนี่ยคือสิ่งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในต่างประเทศเขาพยายามจะหาวิธีแก้ไขกันอยู่เพื่อให้การส่งออกเนี่ยปกติให้ได้มากที่สุด
อืม
เพราะว่ามันก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกแบบนี้แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายมันก็ส่งผลกระทบมาถึงผู้บริโภคอย่างเราๆด้วยนะคะ
อืม
ครับ